สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 FC ทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะเนาะ มาจ้ามากิน ราดหน้ากับยายแดงเนาะจ้ะ อุ้ยลืม ราดหน้าหมี่กรอบเนาะค่ะ ยายแดงลืมเอาหมี่กรอบใส่ มาจ้ามา FC ทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะหมี่กรอบเนาะ มาเลยจ้ากิน ตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ เที่ยงพอดีเลยเนี่ย เที่ยงกว่าๆนี่กันนะ มาจ้ามา ลองชิมมันกันเนอะค่ะ หอม ลืมเป่าลืมยายแดงก็ลืมเป่า แซ่บอยู่จ้ะ หมี่กรอบกับมันกรอบ ลืมไหมพี่น้องมึง เออใหญ่เนาะขนม มันหอนค่ะ กินตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะเป็นอาหารตอนเที่ยง ไม่ได้กินข้าวจ้ะ ซื้อคือเก่านะคะบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ40 บาทจ้ะ ได้หลายอยู่ค่ะ แซ่บ เอาเลี้ยงราดหน้า เอา ผักคะน้า คะน้าหน่อยๆนะ ยอดคะน้านะคะแซ่บเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนยายแดงเอา ยอดคะน้าเนาะค่ะ ผัดแซ่บค่ะยอดคะน้า อันนี้มันต้นใหญ่ แซ่บคนละแบบเนาะค่ะเนาะ หอนจ้ะ เดี๋ยวได้อยู่หน่อยนึงค่ะ มาจ้ามาพี่น้องค่ะ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ อย่าเด้งเอิ้นนะจ้าจ้า กินราดหน้าเนาะค่ะเนาะ เอ้ยบักใหญ่เนาะค่ะ อันนี้เห็ดอันนี้แครอทเนาะค่ะเนาะ จ้าเมื่อเช้านี้ยายแดงไป วัดความดันให้ เพิ่น คนเฒ่า คนหนุ่มเหมือนกันนะจ๊ะ ไอ้เพิ่นเป็นโรคเรื้อรังค่ะ ยายแดงก็ไปวัดเนาะ ไปวัดเป็น ไปวัดส่งคุณหมอนะคะ เพราะว่าปิดงบประมาณเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ไปวัดมาก็เลยไป เฮ็ดอัน คิดยากราดหน้าค่ะ ไปซื้อราดหน้ามา ปิดงบประมาณนะคะปิดงบประมาณปี ของทุกปีเนาะค่ะเนาะตามคนไข้ อันเรื้อรังค่ะเบาหวานความดัน นี่ก็กินคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่า วันนี้ก็ค่อย ปิดจบไปก่อนนะคะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แดงๆนี้ด้วยจ้า ก็ให้พี่น้องโชคดี คุณพระคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ เอาไปเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะนะ โอ้ อันกล้องมันอยู่ไกลค่ะก็เลย ยืนมือบ่ฮอดเนาะค่ะ